ทำบุญกับน้องๆนุกปายค่ะทุกคนสร้างเมรุ วัดศาลาแดง อนุโมทนาสาธุกับน้องๆวันนี้แม่เบนมาด้วยนะวันนี้แม่เบนมาร่วมทำบุญกับน้องด้วยโปรเจกต์นี้ธนดลเป็นคน ถือว่า จะเรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีได้เนาะเพราะว่าน้องเป็นคนริเริ่ม แต่ก็วัดเดียวกันที่น้องปาย สร้างอะค่ะอนุโมทนาสาธุกับน้องๆด้วยนะทุกคนเด็กสร้างวัด คือคนเยอะมากดีใจเนาะทุกคนดีใจกับน้องๆที่ได้ไม่ว่าจะงานเยอะยังไงเขาก็ยังแบบ มาร่วมทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นภาพที่น่าประทับใจมากทุกคนดูสิ ทุกคนดูสิ แต่เสียดายด้วยแบบพี่เจี๊ยบเขาไลฟ์ให้ดูมันมีปัญหานิดหน่อยสัญญาณไม่ค่อยมีด้วยอะไรด้วยก็ได้ดูกันบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะพวกเราก็ดีกว่าไม่ได้ดู ได้ร่วมบุญกับน้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยอนุโมทนาสาธุกับน้องๆค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ วันนี้ก็เป็น วันสิริมงคลสำหรับ ชาวคณะ ลูกศิษย์วัดป่ารัตนเกษมศาลาแดง และก็ชาวบ้านน้อยกลาง ขอนแก่นเหนือนะที่ ได้มีโอกาสต้อนรับพระป่าของ ศิลปิน ผู้ใจบุญเรียกว่าเป็นศิลปินคู่บุญนะ ที่ได้มาร่วมอุปถัมภ์ วัดป่ารัตนเกษมแห่งนี้หลายปีนะ ตั้งแต่ทางขึ้นวัดยังเป็นถนนลูกรังนะจน ปัจจุบันนี้ได้เป็นถนนคอนกรีต นะด้วย ใจบุญ ใจศรัทธาของ นุกกับปายนะที่มาร่วมกันทำ ตลอดถึงระบบน้ำบาดาล น้ำประปานี้ก็ได้ทราบข่าวว่า ได้ช่วยหลวงตาบุญชมในการก่อสร้างนะ จนปัจจุบันนี้ก็เห็นว่าทางวัด ยังขาดเมรุสำหรับเป็นที่ ประกอบฌาปนสถาน ก็ได้มีศรัทธา อยากจะสานต่อปณิธานของ องค์หลวงตาบุญจงนะที่ท่าน ได้ปรารภอยากจะให้สถานที่แห่งนี้ เป็นที่สร้างเมรุประจำหมู่บ้านนะ ปกติบ้านน้อยกลางนี้ก็ เริ่มสร้างวัดป่ารัตนเกษมมาตั้งแต่ปี 2528 นะ ปีนี้ 67 นะ ก็ เกือบ 40 ปีนะ 39 ปีนะย่างปีที่ 40 ก็เพิ่งจะ ได้ที่สำหรับที่จะ สร้างเมรุนะก็พอดีมีศรัทธาของ ญาติโยมนำโดยนกกับปายนะที่ ได้มาทำพระป่าในวันนี้ นะก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะเพราะว่าองค์หลวงตาบุญจงที่ท่าน ปรารภอยากจะ ทำวัดป่ารัตนเกษมแห่งนี้ ให้มีความเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบ